ครับผมสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับวันนี้เอา เอางานนะครับที่ที่ทำ เป็นสต็อกไว้นะครับ เอามา ให้ได้ชมกันเนาะ ก็ชุดนี้ครับชุดนี้จะเป็นกำคอนะครับ ทั้งหมด แปดลำนะครับ ทั้งหมดแปดลำ ก็จะมี ที่แตกต่างนะครับที่แตกต่างจากชุดนี้ก็คือจะมี สองลำที่เป็น ไม้ชิงชันกับ ไม้ขี้เหล็กนะครับ ที่เหลือจะเป็นไม้ประดู่นะหลักๆเลยจะเป็นไม้ประดู่เนาะ ก็ถ้าเริ่มต้นจากลำแรกนะครับ เริ่มต้นจากลำแรกตัวท้ายแก๊ปเนี่ยครับที่ติดกับพีนะครับ ติดกับพี ตัวนี้เป็นชิงชันนะครับ ชิงชันทั้งลำ นะครับ ชิงชันทั้งลำก็รางก็จะติดกับพีเหมือนกันครับ ไม้แผ่นเดียวกันเนาะ นะครับ แล้วก็ สองตัวครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองกับตัวที่สามอันนี้จะเป็น ประดู่นะครับประดู่ทั้งลำเหมือนกันนะครับ ก็ดูลายนะครับ ผมเอาออกแดดเลยครับ ยอม ยอมยอมร้อนนะครับ ออกแดดให้ให้เห็นลายกันชัดๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท้ายแก๊ปประดู่นะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นประดู่นะครับ ตัวนี้ก็ประดู่ประดู่แล้วก็ประดู่นะครับ แล้วก็ตัวสีดำๆนะครับ ตัวสีดำๆน้ำตาลตัวนี้จะเป็น ท้ายขี้เหล็กนะครับ ท้ายขี้เหล็ก ท้ายขี้เหล็ก แต่รางก็ยังเป็นรางประดู่ นะครับ รางประดู่ จะมีแค่ ตัวแรกนะครับ จะมีแค่ตัวแรกตัวเดียวนะครับ ที่เป็นท้ายชิงชัน แล้วก็ รางชิงชันนะครับ ที่เหลือก็เป็นรางประดู่ทั้งหมดนะครับ ก็ตรงพันท้ายนะครับ พันท้ายลายก็ คัดลายมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ บางบางบางตัวก็เรียบๆนะครับ ตัวสุดท้ายนี่จะรางสั้นหน่อยนะครับ นะรางร้อยยี่สิบ นะครับ ก็จะประมาณว่ามินิมินิหน่อยเนาะ ช่วงชักนะครับ ถ้าสังเกตจากปีกนะครับ บางตัว บางตัวช่วงชักเจ็ดสิบห้านะครับ บางตัวก็ ที่เห็นปีกล้นๆอย่างนี้ครับ ปีกล้นไปนี่ก็เกินกันห้าเซนก็ชักอยู่แปดสิบ นะครับ นะรางก็ตั้งแต่ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ นะครับ นะชุดนี้ทำเป็นสต็อกไว้เนาะ ก็ มีมี โปรเจกต์ไว้ว่าคือถ้าลูกค้าสนใจนะครับ แบบอยากได้งานแบบไม่ต้องรอคิวก็คือ สามารถทักเข้ามานะครับ รับงานได้เลยนะครับ งานพร้อมส่งนะครับนะมีของแถม นะครับยางสองคู่ ลูกดอกสองลูกนะครับนะยางสองคู่มัดสำเร็จเนาะ แล้วก็สาย พี อี สาย พี อี เอ่อ ร้อยปอนด์นะครับ สาย พี อี ร้อยปอนด์ห้าสิบเมตรนะแถมชุดยิงไว้ให้นะครับ ก็เก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทาง นะ หรือท่านใด ไว้ใจสะดวกโอนก็ไม่ว่ากันเนาะจะได้ลดค่าใช้จ่าย นะครับแต่ถ้าท่านใดไม่มั่นใจหรือไม่สะดวกเรื่องการโอนก็นะครับ แจ้งเข้ามาได้นะครับก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันเนาะ ก็ นี่ครับ นะ เป็น งานนะครับหน้าไม้ยิงปลา เนาะ ก็ฝากไว้ครับ ฝากไว้เผื่อนานาท่านใดสนใจ นะ อาจจะไม่ไม่อยากไป รอคิวอะไรเงี้ยครับเนาะ ก็พอมีงานพร้อมส่งนะครับถ้างานพร้อมส่งแล้วก็ ถ้าท่านใดต้องการก็ ทักทายกันเข้ามาเนาะ อ่าลืมบอกนะครับลืมบอก อชุดนี้เป็นปีกสี่สิบห้าทั้งหมดนะครับปีกสี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากได้ปีกที่มันกว้างกว่านี้ครับห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบก็ สั่งสเปคมานะอันนี้ก็คือรับทำเหมือนกันเนาะแต่หลักๆเลยคือผมใช้ปีกสี่สิบห้าเนาะ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับนะ งานหน้าไม้ยิงปลา หลักๆเลยกำคอครับนะ ก็มือสอดก็มีครับมือสอดก็มีแต่ยังไม่ได้เอาออกมาเพราะว่ายังใส่อุปกรณ์ไม่ครบก็เดี๋ยวผมจะแบ่งงานเป็น ชุดๆไปว่า คลิปนี้เป็นคลิปกำคอนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับนะถ้านานาท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรนะครับ แล้วก็แอดไลน์กันเข้ามาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ